กราบสบายดีพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน บ่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกล เป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาว เบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องสาวติ๊กบ้านนา ชาแนล พี่น้อง มื้อนี้สาวติ๊กสิพาท่านผู้ชมไปหาเห็ดเผาะหนังเนาะพี่น้อง ที่ว่าโลกัน 300-400 บาทนะพี่น้อง เขาก็หากันในหมู่บ้าน เขาหาก็ได้เด้พี่น้อง มื้อนี้สาวติ๊กก็เลยสิไปหาว่าสาวติ๊กสิหมานบ่เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง สาวติ๊กก็ขัวหาอยู่พี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องว่าสาวติ๊กสิหมานบ่ มื้อนี้หาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอาใจช่วยนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้สาวติ๊กก็มา เขาหากันได้นะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็ท้องฟ้าครึ้มครึ้ม คือคล้ายฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ฝนสิตกแหละ มื้อนี้จั่งใดก็ตกพี่น้อง สาวติ๊กก็มาหาเห็ดเผาะหนังบ่พี่น้อง เขาหากันในบ้านนะ เขาหากันเขาได้เด้พี่น้อง คนละ 2-3 โลได้ เขาได้ แต่สาวติ๊กมามื้อนี้สาวติ๊กสิหมานบ่เด้พี่น้อง จั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันว่าสาวติ๊กสิหมานบ่พี่น้อง ไปเบิ่งเลยพี่น้อง สาวติ๊กสิหา ว่ามันยากส่ำใดพี่น้อง เห็ดนี่หา
เป็นตัวล่อหมานะจ๊ะ กิน กิน กินอยู่ไหนไอ้หมา โด โด โดมาที่กิน โด ล่อมาไปทางคุณ ไปแม่ ล่อมาไปทางคุณ
นี่เด้พี่น้อง เห็นแต่คาบเก่าบ่นะพี่น้อง เห็นแต่คาบเก่าบ่นะพี่น้อง แต่ว่า อู้ เขาสากันอยู่ทั้งบ้านนี่ก็โลละ 150,000 พุ้น
ให้มันมีกิน ใส่
โลละ 150,000 ได้นี่พี่น้อง กระสา เห็นแต่กระสาเก่ามันที่สาวติ๊กหามาได้ มื้อนี้สาวติ๊กก็คือจะได้แต่กระสามันนี่แหละ ดอกมันก็คือสิบ่ได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าดอกตัวจริงมันมื้อนี้แต่มันอยู่ไสพี่น้อง นี่เด้ แพงแท้เด้พี่น้องนี่ เวลาเฮากินมันก็เป็นกรุบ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  เอาละแม่ล่ะ แม่นแล้ว แม่นหั้นแล้ว ภาษาไป ซาลือกัน ภาษาลือกัน โล 100 โลละ 150,000 150,000 พุ้นเด้พี่น้อง ใช่ โลละ 150,000 พุ้นเด้นี่พี่น้อง
นี่มันมีกินแล้ว
ถืกเด้นี่
มันมีกินแล้ว โดยอีสองมันเด้อ
นี่เลยพี่น้อง สาวติ๊กก็มาหานี่เลย แต่ว่าสาวติ๊กมาวันนี้บ่ทันได้พอดอกเด้พี่น้อง นี่น้ำปลากุ้งนี่แหละพี่น้อง หาแต่ป่ากุ่ม ติ๊กสิหมานบ่น้อมื้อนี้พี่น้อง จั่งใดก็เอาใจช่วยสาวติ๊กบ้านนา ชาแนลแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย หาแบบนี้แหละพี่น้อง นี่เด้พี่น้อง เห็นแต่กระสามันน่ะ แต่ว่าตัวจริงมันบ่ฮู้ว่ามันไปอยู่ไส <laughs> เห็นแต่กระสามันน่ะพี่น้อง เพื่อสิได้กินได้อยากก็ลำบากลำบากเหลือเกินพี่น้องเอ้ย มื้อวันนั้นเสี่ยวให้ก็ได้หลายเติบพี่น้อง สาวติ๊กก็มาแกง ติ๊กว่าแล้วมาหาที่บ้านเอง สาวติ๊กบ่ชวนได้กินเด้อพี่น้อง หมู่โทรมาให้ไปหา มื้อนี้ให้เพิ่นไป เบิ่งเด้อพี่น้องว่าสาวติ๊กสิหมานบ่ หาเห็ดบัดนี้ หาเห็ดพี่น้อง หั่นน่ะหนู หั่นน่ะ นี่แหละพี่น้อง หาเขี่ย มีแต่กระสาเก่ามันพี่น้อง แต่บ่เห็นดอกมัน จริงมันก็ออกอยู่แล้ว โน่ โน่ เดี๋ยวมาเคลียร์เบิ่งนี่อ่ะ สีเทาๆ เลยสิ เออ หั่นน่ะ เออ หั่นน่ะ แม่นบ่เห็ด บ่แม่นนะ
แม่ มันอยู่นี่ แม่ มันอยู่นี่ แม่
หาตีอยู่ ฮะ ส่งได้พอดอกพี่น้อง ແນວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າ ບໍ່ໄດ້ພໍດອກພີ່ນ້ອງ. ໝູ່ໄປຫາຢູ່ໃສຄືວ່າໄດ້ ຈັ່ງວ່າ ຄົນລະໂລ 2 ໂລ ເຂົາຫາກັນໄດ້. ເລື່ອງຫາເຫັດຫາຫາວ ຕິກກໍຍອມຄືກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຫາມັນບໍ່ໄດ້ແລ້ວກໍເຊົາວ່າພີ່ນ້ອງ. ລະອາຍເຫັດເດີເນາະ. ອັນຫຍັງຖືປະກຸນ ລາວບໍ່ຢາກຮູ້ຖືຄູ່ມັນມານ ລະອາຍເຫັດລະພີ່ນ້ອງ ເວົ້າແທ້ໆກໍໄດ້.
ຫາເຫັດນ້ອງ
ຫາເຫັດກໍລະອາຍເຫັດ ບໍ່ໄດ້ເຫັດ. ຕິກກໍທຳເຕັມທີ່ແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່. ມົວນັກກະຕອບໃຫ້ໃໝ່ບໍ່ ມັນມັກອອກໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ຊິຫາໄດ້ວະ ເຫັນບໍ່? ກໍນີ້ແຫຼະ ໂອ້ຍ
ไม่ใช่ มันคอยมา
มันเหี่ยแล้ว
มันเหี่ยเด้อแม่ แม่ ให้แม่คอย มันเหี่ย
ปกติต้องไปมาให้หน้าเบิ่งเบิ่งจ้ะ เฮ้ย หันหน้าหนูไปเบิ่งบ่กระต่อเท่านั้นนั่นดา ไปกิน เออ บ่ บ่ที่น้ำ หอย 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 นี่ดิเพิ่นไว้ดิ ปกตินี่ เห็ดเผาะขี้ เผาะนางมัน โอ้ แงงอยู่ได้ แต่มันออกขนาดพี่น้อง เป็นหาบ่หมานว่ะ มีแต่มันหมานอยู่ตามตลาดพุ้นแหละ นี่ก็ยอมคือกันแหละพี่น้องเอ้ย ນີ້ເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ມັນກໍໜ້າຊິອອກເດ້ພີ່ນ້ອງ ແບບນີ້ນະກໍຍັງບໍ່ອອກ. ຍອມປັນຍາຄືກັນແລ້ວ ແບບພວກແບບນີ້ມັນໜ້າຊິອອກເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໜ້າໃສ ອູ້ ຢູ່ໃສກໍຄືກັນລະເດ້ ຖ້າມັນບໍ່ອອກຫັ້ນ ບໍ່ຄຳໜ້ອຍເອີຍ. ວ່າໃຜໄດ້ ງານຄືວ່າຊິໄປຮຸບເອົາ ຮຸບເອົາ. ພາພີ່ນ້ອງເລາະປ່າເລາະດົງຈ້າ ມື້ນີ້ຫາເຫັດຫາຫາວ. ບໍ່ສົ່ງຊິໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຂຸດເບິ່ງລະນະ ດຽວນະ ກໍໜ້າຊິອອກແບບນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ນີ້ນະ ແບບນີ້ມັນກໍໜ້າຊິອອກນີ້ ແຕ່ມັນກໍບໍ່ອອກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ພໍ້ກັນກັບສາວຕິກຢູ່ໃນປ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາຫາເຫັດຄືເກົ່າ. ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ມາຫາເຫັດບົດເດ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາຫາເຫັດເຜາະໜັງ ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນໄດ້ພໍດອກເດ້ພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າເຂົາຊາເຂົາລືກັນນະ. ທາງນີ້ກໍຄືໂລລະ 150,000 ພຸ້ນລະ ເປັນເງິນບາດສາວຕິກກັບເງິນກີບກໍ 150,000 ພີ່ນ້ອງ ຕົວນີ້. ແຕ່ວ່າຕິວ່າຊິບໍ່ມາເລີຍນະ ຫາ ຕິວ່າຊິໄປຫາທາງດົງພຸ້ນ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເມື່ອຍເລີຍ ຫາຜູ້ໃດກໍບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເຫັນແຕ່ຄອຍເຂົາເຂ່ຍພີ່ນ້ອງ ຄືຊິມີໃຜໄດ້ແລ້ວນະ ເຫັດແບບນີ້ ບໍ່ໄດ້ກິນແລ້ວແຫຼະ ອັນນັ້ນນີ້ສະພາບ. ທັກທາຍພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເໝິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ທັງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວເດີພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ສາວຕິກພາທ່ານຜູ້ຊົມມາຫາເລາະເຫັດຢູ່ປ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ປ່າຢູ່ພູພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ປ່າຢູ່ດົງພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັນຍາກາດກໍໄດ້ ເປັນໄງ ຈັ່ງໃດກະຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວຕິກແດ່ພີ່ນ້ອງ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ຊ່ອງສາວຕິກບ້ານນາ. ນີ້ນະ ຍ່າເບິ່ງເບິ່ງນີ້ ເຕັມທີ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫານີ້ ເຕັມທີ່ແລ້ວກໍຍັງບໍ່ເຫັນເຫັດເຜາະໜອງ ເຮັດໃດ ຮະ ເຕັມທີ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫາທຸກວິທີທາງ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເຫັດເຜາະດອກ. ເມື່ອຍພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ຈັກດອກແລ້ວຍ່າ? ຮະ ຫາທຸກວິທີທາງກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເຫັດຈັກດອກ ກັບມາ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ຊິພາກັນເມືອແລ້ວຈັ່ງຊີ້ຄ່ະ. ສະຖານະການແບບນີ້ມີແຕ່ຊິພາກັນເມືອ ແຕ່ຄືແບບນີ້ມັນກໍໜ້າຈະອອກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອອກແບບນີ້ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ອອກນະ ໂອ້ໂຫ ຊິວິທີໃດລະ.
ຍອມລະ ຍອມລະພີ່ນ້ອງ. ສະໄດຈັກດອກເຫັດຫະ? ຮະ? ພະນັກງານມາຫາເຫັດ. ສະໄດຈັກດອກບໍ່ຮູ້ເດ້. ຮະ? ຢ່າໄປ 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 ຢ່າໄປເກາະເພິ່ນ. ຫານາລາເຫັດນະ. ເຫັດນະ ເປັນຜູ້ໃດຫະລູກ ຫຼູແພງແມ່. ເຫັນເລີຍ ເອົາເລີຍ. ຫານາລາເຫັດນະ ເປັນຫຍັງບໍ່ຄຳ ເອີ ฉัນຄືເຫັດຫັ້ນນະ. ໃຊ່ ບໍ່ເຈັນນະແມ່ກໍ
ເຫັດ ເຫັດຍັງບໍ່ມີຢູ່ເດ້.
ອູ້ ຂີ້ກະຊິແງນໆ ແມ່ນບໍ່ເຫັດຫັ້ນລະ?
ເນີ້ຍ
ໂອ້ ພໍໄປ
ເນີ້ຍນະເຫັດ
ຫາເຫັດບໍ່ໄດ້ກໍພາກັນ
ບໍ່ແມ່ນ
ຫາເຫັດບໍ່ໄດ້ກໍພາກັນນັ່ງ
ໂອ້ຍ ປະຕິກ
ຫາເບິ່ງ ເບິ່ງຫຼາ ฉัນຈະໄປໃໝ່ໃຫ້ໄດ້ຍະ. ຫາເຫັດບໍ່ໄດ້ແລ້ວກໍຊິພາກັນນັ່ງເມົາເມື່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວກໍຊິພາກັນເມືອແລ້ວ ຜູ້ໃດເຫັດຜູ້ດອກກໍລຽນລໍ ໂອ້ ຕາຍເລີຍ. ໃຊ່
ບໍ່ມີຢູ່ນີ້
ນີ້ຊ່ອງອອກແລ້ວໜູເອີຍ ນີ້ຫັ້ນນະ ກໍຍັງບໍ່ອອກນີ້ກໍຍັງ
ມາລົງ ມາລົງ ເອົາລົງ ມາລົງ
ກໍຍັງບໍ່ອອກເຊີຍ.
ນີ້ບໍ່ດີກວນເພິ່ນ ໄປນອນນີ້
ເມື່ອຍແຫຼະ ເມື່ອຍນຳເຫັດພີ່ນ້ອງ ພາກັນນອນແລ້ວກໍ ເມື່ອຍອີ່ຫຼີເດ້ ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ພະເພາະເນາະ ບໍ່ພໍປະແປ້ງມາໄດ້ເປັນຕັ້ງ ມື້ເຊົ້າໄປ ແຕ່ວ່າໄດ້ຈະເປັນຕັ້ງ 2 ໂລ ພໍໄດ້ມາແປ້ງໄວ້ ຜູ້ຢາກນອນກັນເນາະ. ມີແຕ່ຊິເມືອແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຫາບໍ່ໄດ້ ຢູ່ໃນປ່າ. ເຢັນເນາະ ສະບາຍ ສະບາຍ.
ນອນນະເນາະ
ນອນກໍນອນນັ້ນແຫຼະ
ນອນແລ້ວ
ມີທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາພີ່ນ້ອງ.
ກໍນອນໄດ້
ຢາກນອນແຫຼະ ລູກກໍຢາກນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຫາເຫັດ.
ໂອ້ ເຫັດ ສອງເຫັດ.
ລູກກໍຢາກນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຫາເຫັດ ຫາຈັ່ງໃດກໍບໍ່ໄດ້.
ເຫັດຊ່າງ
ເຫັດ ເຫັດເບື່ອນັ້ນນະ.
ເມື່ອຍ ພາກັນໄປ ຢູ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາພີ່ນ້ອງ ຢູ່ກະໂຄກຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໂຄກຢູ່ໂຄດົງ. ມັນກໍປ່າພີ່ນ້ອງ ປ່າເຫັດນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າຫາກໍບໍ່ເຫັນເຫັດ. ມີແຕ່ວ່າຊິພາກັນເມືອແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວກະເຊົາກະຊ່າງມັນ. ບັນຍາກາດບ້ານສາວຕິກພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍຄືຝົນຢາກຕົກຄຶ້ມໆ. ໄປລູກ ເມືອ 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 ບໍ່ໄດ້ກໍເມືອ. ຊິເລາະເມືອພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ກະຊ່າງ ບໍ່ໄດ້ກະຊ່າງ ກໍພາກັນເມືອ ເມື່ອຍແຫຼະ. ລົດໃຜວະ? ລົດໃຜວະ? ໝົດຄວາມສາມາດ ເຂົ້າມາຫາເຫັດອະ ໝົດຄວາມສາມາດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫາເຫັດກໍໄດ້ <laughs> ລາກເຫັດ ກະປຸງເຫັດ ປຸງປຸງປິງ <laughs> ໜ້າຄືແມ່ໜ້າໝິນຂີ້ນີ້ ຫາເຫັດກໍບໍ່ໄດ້ ເຮັດໜ້າເຊເບຢູ່. ໄປ ໄປ ຢ່າໄປ ເມືອ ເມືອ. ມາ ມາ ມາ. ປ້າມີຄວາມສາມາດຫາເຫັດມາສູ່ກິນນີ້ແຫຼະ ສະພາບນີ້. ເມືອຄຸເປົ່າພີ່ນ້ອງ.
คุเป่าตะแลนตะแลนเมืออยู่พี่น้อง ไปพี่น้อง เมือเลยเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน <laughs> สบายดีหมดสุผู้สุคนจ้า กราบสบายดีพี่น้อง บ่ว่าจะอยู่ไกลอยู่ไกล เป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวเมิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องสาวติ๊กบ้านนา ชาแนลเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหาหอยอยู่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ไป มื้อนี้สาวติ๊กมาหาหอยก่อนจ้า บรรยากาศมาหาหอยโข่งพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่าสาวติ๊กสิหมานอยู่บ่มื้อนี้